เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
อ่ะกลับมานะคะที่ละครกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับละครของทางช่อง7สีนะคะ
ครับ
เรื่องนี้ก็คือเกาะรักกลหัวใจนั่นเอง
อืม
คุณผู้ชมเป็นการพลิกบทบาทอีกแล้วนะที่ทางฝั่งของพระเอกนะคะ อย่างคุณบิววรพลเนี่ยนะคะเขามาแปลงโฉม
อ่า
เป็นสาวไง
แต่งหญิง
แต่งหญิงไง
เออ
ซึ่งจริงนางเอกในเรื่องเนี่ยคือคุณเนยนะคะประภาดานะคะ เรื่องราวนี้เขาบอกว่าเป็นฉากค่ะที่พระเอกอย่างคุณบิวนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยชื่อคุณไอคุปนะคะ
อืม
เจอกับคุณวิภาก็คือคุณไก่นี่แหละ แล้วก็คุณรังสิตคุณเล็กนะคะ เลยต้อง แปลงตัวแปลงร่างแปลงโฉมนะคะ
อืม
ให้เป็นสาวสวยให้ทั้งคู่เนี่ยจำไม่ได้ ทีนี้เนี่ยพอนางเอกนะคะ อย่างคุณเนยนะคะ หรือว่าในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นคุณฟากฟ้ามาเห็นก่อน ก็เลยต้องขออ้างว่าที่แปลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าแบบมีเหตุผลอะไรของเขาบางอย่าง
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่นะคะภาพที่เขาแปลงก็คือไปใส่ชุดสีชมพูแบบนี้นี่เนี่ย
เออ
<laughs> นี่เลยนะคะ เป็นชุดสีชมพูสวยๆนะคะ เป็นลายดอกไม้แล้วก็โพกหัวสวมหมวกแล้วก็ใส่แว่นดำนะคะ มาในแบบสไตล์คุณนายมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันคุณเนยบอกว่าโหยกธงให้เลยจริง ๆนะคะ เจอคู่แข่งเขาแล้วบอกว่าพอแต่งหญิงแล้วก็สวยไม่ใช่น้อยเลย
อืม
นะคะสำหรับคุณบิว
หวานหวานเนาะ
หวานๆละครไทยเนี่ยเวลาปลอมตัวเนี่ย
น้องบริวหวานหวานจังเลยอ่ะ เออ
ไม่เยอะมากมาย
เออ
ถ้าผู้หญิงปลอมเป็นผู้ชายก็คือใส่หนวด
เออ
ถูกไหมแม่ก็คือจำไม่ได้แล้ว
ใช่ใส่หนวด จำไม่ได้แล้ว
<laughs> ผู้ชาย
เออ
ก็คือใส่ชุดกระโปรง
ใส่ชุดกระโปรง
ใส่แว่นก็คือจำไม่ได้ละ
ใส่แว่นก็จำไม่ได้แล้วอำพรางตานิดนึงแต่ละครเรื่องนี้เขาบอกว่าเรตติ้งดีอยู่นะ
ดีดีดี
สถานที่ถ่ายทำ location เนี่ยทะเลเกาะโกะสวยหมดเลย
สวยหมดเลยเหมือนแบบว่าเป็นการแนะนำสถานที่เที่ยวในประเทศไทยไปเลยในตัว
อ๋อ ครับ
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นฉากนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งฉากนะคะที่ทำเอาทั้งพระเอกนางเอกนะคะ หรือว่านักแสดงเนี่ยในฉากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจนะที่หนุ่มบิวทำได้นะคะรวมไปถึงแฟนคลับแฟนละครเรื่องนี้ด้วยนะคะเกาะรักกลหัวใจอ่ะความเข้มข้นยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆยังไงก็ต้องคอยให้กำลังใจกับเขาทั้งคู่ด้วยนะคะ
อืม